สิบทสวดมังคะละสุตังอสวนาจะพารณนางปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครโมตตังปฏิรูป,ประเทสวาโสจักภูเพจะกตักปุยตาอัตสัมมาปะทะนิธิจัเอตัมมังคระโมตตัง ะหงสัจจันจะลิปันจะวินโย,ยจะสุขิขีโตสุภาชิตาจะยาวาจาเอตัมมังครมุตตมังมาตาปิตุป,ปุปถาหนังปัตถานังปุตตาทาลสักสังขโหอนากราจะกรรมมันตาเอตัมมังครมุตตมังทาน,านจัจจะธรรมจริยาจา ยาตกานันจะสังขโหอะนาวชานิกรรมานิเอตัมังคารโมตัมังอารติวิรติปาปามัชฌะปนาจะไสยโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมังคารโมตัมังฮาโรโวจะนิวาโตจะสันตุริจะตันยุตา การณธรรมสวนงังเอตัมมังคารโมตัมังขันติจัจโจวัจจสตาสัมณา,านันจะทัศนงังกานะธรรมะสกักษาเอต,มมต,มตททัมมังคารโมตัมังตัปโปเถโทมมะจดิยันจะอวิยสัจจานะทสันันง นิพาณฉจิกิริยาจะเอตัมังคะระโมตมังภุสสะโลกะธรรมหิกิตตังยสสะณะตัมปติอโสกังวีรักชังเขมังเอตัมังคะระโมตมังเอตาทิสานิกนตาวานะสัพพะมะปราชิตาสัพพะโสคันเอสทิงคันฉันติ ตันเตสัง ER มังคารโมตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยยังจิงกิวตังอิทะวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตตนังปณีตังนาโนสมังอธิตาถาคเตนะอิทัมปิพุติรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัจิวุตุ ขยังวิลาคำอักมตตังปณีตังยะทัสสะมะขายะสากยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสามาัมมทิกินจิอิทัมปิทัมเมลัตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุะสวาติโหตุ ยำพุทธเสโทปริวะนาอิสิจิงสมาธิมานันตปิกัญญะมหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิทเมระตังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวะทิโหตุเยบุคลาอัตสตังปัสสถานจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหันผลานิอิธัมปิสังเครลตนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตามานาสาทันทีนะนิกามิโนโคตะมะสาสะังหิเ,เตปฏิปตาอะมตังวิไคหะ สัทามุธานิพุตติพุชมางาอิธรรมปิสังเทละตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาทิหตุขีนังบุลานังนวังนะทิวังนัทิสัมภวังวิรัตตะอิตายะปิเจพระวสมิงเตขีนาพิชาอาวิลุหิฉันทาพันอนิพันติทีลายถายมปฏีปู อิธัมอิทัมปิสังเกตละตงังห์ปณิตังเอเพนะเชนะสวัติโหตุสิ 13. บสามบทสวดธรรมะสหสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสอยโย,ยยาจายังอิตาลาปชอาอัตตะทันตัสโลกัสสะสนิจังสัญญาตัจาริโน เนวเทวนคันทพัพโหนมาโสุสะพมุนาชิตังอปะชิตังกยีลาตถาลูปัสสะชันตุโนสิบสี่วสุสวเกตปุตตะสูพาชิตะมิทังเตนะภะคะวตาชาณะปัสสตาอะระหันตาสัมมาสัมพุทธีนะ เอตตุมเหมะอนุสเวนะมะปรมมะปรามาอิติกิรายมะปติกสัมปทานีนะมะตักระเหตุมานายาคเหนะมะอาการปาริวิตกีนะมะทิจินิชมานักติยามา พักภารูปตายามาสมาัมโนโนคุุยะถาตุเมเหอัตนาวะชาเนยาถิอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวิชาอิเมธรรมาวิทูขะระอิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอิตายะทุกขายะสังวัตติอัตถาตุเมเหปชะเหยยะ ยะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาเอาณวชาอิเมธัมมาวิทูปสันถาอิเมธัมมาสมุตตาจะมาทินญาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอธาตุมเมเหอุปสัมปชะวิหะเดยาถาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูุปนิยติชีวิตตัมปมายุงชัลุปนิยตสันะสันติตานาะเอตังพยังมรณิเตขมาโนุปยานิกะอิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตัมปมายังชัลุปนิยตสันะสันติตานาะเอตังพยังมรณิเตขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยธะกาเยนะสัญโมวาจายะุทะเจตาสาตังตัสะเปตสะสุขายโหติยังชีวะมาโนปกะโรติโพยันธรรมโมหเวรคติธรรม,มจาริกธรรมโมสิกินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโฆธรรมเมสุกินเน นาทุกขติงคันฉัมปิธรรมจาริสเพสังคารานิจติยะถาปัญญายปสติอัตติพิมทติทุเขสสมโกวิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขาติยะถาปัญญายปสติอัตติพิมทติทุเขสสมโกวิสุทธิยา สเพธามานตาติยถาปัญญายัปสติอัทะนิพินติทุเขเอสัมะโควิสุขิยาสิบหกบทสวดอปันนกชาโรกปอปันนกันฐานะเมเกทุติยังอางติตักกิกาเอตทะทัญญายะเมทาวีตัง คันเหยะอปันมะกังอโหเวสละนังยันติปะภะตาณิวนานิจะอารามะลุขะเจตยานิมนุสสาพัทยะติชิตาเนตังโขสละนังเขมังเนตังสาระมุตมังเนตังสาระมะขัมมะสปะทุขะปโมจิติ โยจะพุทธ ah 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 an ah al ah ันจะธรรมันจะสังฆจะสารนังขตูจะตาลิอริยะสัจานิสัมมตปัญญะปสติทุกขังสมุหะสมุปาทางทุกขสักจะอติกมังอริยันจะอจฉิกังสุขุปสมะมัคสมะคามินัง เอตังโขสลันังขีมังเอตังสารณะุุตมังเอตังสารณมามังมมะสภทุกขาปมุตติสิบเจ็ดบทสวดพระเทะรัตนขา,าถาอติตังนานาวาคามียะนัปปติกังขีอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะ,ะติตัมเปหินันตังอัปตันจะอนาคตังสิ่งในล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจปปุปันนันจั โยธรรมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังปุปปังตังวิทัคนะนุพระรูหีเก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คอนแขนในธรรทนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื่องให้ปุโปรงเถิดอเชวะจิมาตปัง โกชยามรนังส an ุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่ง ena, ネネนะฮิโนสังกเรนเตนะมหาเสนีนะมัจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมาจุราผู้มีเสษราใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตังทิตังตังเวภะเทกะลัโตติสันโตอาจินคเตมิมนีมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคา้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่ง ด้วยประการใดเชนนี้แลสิบแปดบทสวดพิหะปาญเเวิขะปะทะชชลาธรรมโมไม่หิชลังอนัตติโตเรามีความแจกเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแจกไปไม่ได้ปยาที่ธรรมโมไม่หปยาที่อนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมไม่มรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วง้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีหิมนาปหินานาภาโววินาภาโวเราจะร่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาดจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งตปวง กรรมสโกหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมปันทุกรรมปฏิสาลโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกรยานังวาปาปกาวาตาสะธาญาโทภวิสามิ เราทำกรรมมันในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอเมหิอพภิหังปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรที่จะรายอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินสิบก้าบทสวดเทวตา อยูเชนมะมคาถาทุกขับปัตตาจจนิทุกขาพยปัตตาจจนิพยาโสกับปัตตาจนิสจนสโสกกาโอตุสเพปิปาริโนเอตาวตาจะอเมหิสัมพตังบุญะสัมปทังเทเวเสเพเทวะนุโมหันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัตทายะยะขีลังลัะตุสัพพาภาวนาพิรตาโหตุขันฉันตุเอวตาขตาสัพเพพุทธาพลันปันตาปัจเจกาน,นจักจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันทะมายังปฏิทานะอาถายูพนามาเสียาเทวตาสันติวิหารวาชิมีทูเปมเรโทรมิเอเรตหินตหิน,ต,หนตาธรรมธาเนนะภะวันตุ อุชิตาสดทิงกเรนเตท,ทะวิหาระมะัทะเรเหราจะมัชมานาวกาจะพิโวะสารามิกาธานะปาปติอุปสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัปปะนภะูตาสุขีตาพวันตุเต จะราผู้ชาเยปิจะอาักสัพพวาสังเสทะสัจชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะปะวรังปิติจเตสัพเพปิทุขสะการุณตุสังขยังหาตุกิลังสตังธรรม,มูธรรมะทะราจะปุคลา สังโฆมุโุสัมะโควะอัตถายะจิตายะจอัอมเฮระคตุสัพโมสเพปิธรรมะจาริโนอุทิสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยัปปะเวทิเตที่เอดบทสวดสัพพะ ปณิธานาคาถาหันธรรมยังปฏิธานาคาถาโยพนามัเสปุยสิกานิกตัสสะอานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคีนโนโหตุสัตตานันตะปะมานกกาเยปิยาคุณวาตาจะมะหังมาตาปิตาทยโย นิชามจายชิชาวาอันเยมัตตนัตตเวริโนสัตตาติสันติโลกสมิงเตกุมาจตุโยนิกาปัจเจกะตจตุการาสังสารันตาภาวะภวีญาตังเยปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปัาสานันติเทวาเตสังนิเวทะมมะยาทินนานะปุญนังอนุโมทนะเหตุนาสัเพสตาสทาโหตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมปะทันจัปปโตุเทสาสาสิขมะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือสัตว์ใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารนาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในพบสามเกิดในกำหนัดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพน้อยแลพบใหญ่สัตว์เรได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายเจงแช่งจิ่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออัคุโมธนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดขอจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเชิญ ยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและมนต์และพระคาถาต่างๆขอความสวัสดิขอความสุขสวัสด,ดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้นากทุกไปทั้งปวงขอให้พระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอบวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัดถุงคคลพระกิ่งัยรีพิน้าโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัดถุงคุลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอาาุภาพแห่งพระปริตและคำมงคลในพระคถา,าต่างๆขอจงสำเร็จสกิทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุ